สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าคือเกม Ragnarok 3 ครับนี่ผมมีโอกาสได้มา test guild war ครับประเด็นคือมันไม่ใช่ guild war ที่เล่นกันชิวๆครับตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยมันต้อง guild war กันกี่คนวะพอเห็นที่ powerpoint ปุ๊บเขาบอกว่า guild war 100 vs 100โอ้โหและประเด็นคือนี่ที่นี่ร้านเกมครับแต่มันไม่น่าถึงฮะเพราะตอนที่ผมลงทะเบียนเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 40 คน และรอบนี้เนี่ย guild war แม่งมีรุกและรับอีกกูว่าแปลกๆแล้วคือ guild war รอบนี้แม่งมีปืนใหญ่ด้วยก่อนนะเนี่ยเราไม่ได้ test guild war กันใช่ไหมฮะมันมีแต่เป็น war league ถ้าใครเคยดูคลิปผมมาเนี่ยตอนนี้เขากำลังอธิบายเลยว่านี่คือปืนใหญ่นะมันจะต้องยิงอย่างงนอย่างนี้ถึงบอกตรงเลยว่าผมจำไม่ได้ครับเพราะแม่งปืนใหญ่โคตรเยอะเลยพอเข้าไปในเกมนี้น่าจะงงจริงทีนี้ผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับแล้วก็แม่งเอ้ยโดนบังว่ะเดี๋ยวขอถ่ายในกล้องเลยดิได้อ้อไปไหนละ
นี่ผมมานั่งแอบดูครับทุกคนดู อุ้ย นี่คือเบื้องหลังนะครับ เป็นกองทัพไทยแลนด์นะทุกคนดู
คือตัวนี้คอมทุกคนพร้อมแล้วครับมีสตรีมเมอร์มาหลายคนมากครับจุงโกะก็มาแล้วบอกเลยว่าเป็นการ war ออฟไลน์ที่คนเยอะที่สุดเลยครับปกติผมไม่เคย war อะไรอย่างนี้เลยคือแม่งคนโคตรเยอะเลยเดี๋ยวมาดูว่าเราจะชนะไหมตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวกันอยู่ฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมหาโต๊ะผมไม่เจอครับ
โอ้พี่ไทม์ Apologize
ได้เวลาผจญภัยครับเขาก็เตรียม OBS ไว้ให้เราอัดด้วยและประเด็นแม่งเป็นภาษาจีนครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นโคตรงงว่ากูต้องกดปุ่มไหนวะเนี่ยแล้วกูต้องตั้งค่ายังไงวะโชคดีที่ผมเนี่ยพอจะมีความชำนาญอยู่ก็เลยกดพอเข้าเกมมาเนี่ยทุกคนจะมีของเหมือนกันหมดเลยครับอาวุธก็จะมีแค่เล่มเดียวครับเอาง่ายๆคือมันจะได้ไม่ดีเกินไปครับตรง status ก็อัพไปอะไรให้เรียบร้อยคือมีหน้าที่แค่เล่นอย่างเดียว status หรือค่าอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ปรับเลยครับเป็น default ก่อนจะไปรบกันเดี๋ยวเราขอทักทายเพื่อนก่อนครับนี่พร้อมแล้วตอนนั้นเนี่ยเขากำลังตามหาตัวผมด้วยว่าตัวผมเนี่ยใช้ชื่ออะไรครับเพราะในเกมตอนนี้บางคนแม่งชื่อไม่ตรงนี่ครับชื่อผม Apologize แม่งชื่อไม่เต็มด้วย
Apologize.
วันนี้เรามาในนามกิลลีเจนครับบอกเลยว่ากิลเอกสอดไส้ดีเจนครับสมาชิก guild war ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 40 คนเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะฮะผมบอกเลยว่า war วันนี้เดือดมากทุกคนดูดิแม่ง war กันตั้งแต่ข้างนอกเกมที่1เราได้เป็นไฟบุกครับเพราะว่าถอยลูกเต๋าแพ้เป้าหมายคือการตีหินกิลครับแต่ก่อนจะไปถึงเนี่ยต้องทำลายปราสาทต้องตีบอสแล้วก็ต้องไปยึด gate เพื่อทำเป็นจุดเกิดและนี่ก็คือแผนที่ภายในเกมฮะเราจะอยู่ข้างล่างสุดเลยเราแรกเนี่ยภาพกับเสียงมันจะปนๆกันหน่อยครับเพราะว่าผมไม่ได้ปรับอะไรของ OBS เลยแต่ทุกคนน่าจะดูได้ฮะเดี๋ยวผมจะพยายามพากย์ประกอบไป
4 3 2 1 ไปไปไปเริ่มแล้วเริ่มแล้วลุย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 ดันไปดันไป
ไปลุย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันแรงยังวะ
ป้อมนกกับป้อมบั้งไฟไม่มีเบอร์นะครับ
กูโดดแล้วครับ กูโดดกูโดด กูฟันกูฟัน
เราจะต้องทำลายประตู gate ครับก็คือมันมีเลือดประมาณ57ล้านครับเราต้องเอารถกระทุ้งเนี่ยไปตีเราต้องปกป้องรถกระทุ้งครับอีกฝ่ายก็จะมาทำลายรถกระทุ้งเราแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายไม่เหมือนกันครับอย่างแอดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ไปทำลายป้อมฮะ
มากูมาตาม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 กูมากูเหลาอยู่กูเหลาอยู่
คนที่ตายรอเกิดนะครับรอเกิดนานๆนิดนึงนะครับ
โอเคกูแตก
ทีนี้เวลาตายครับมันก็จะมาเกิดที่แคมป์เราซึ่งแคมป์เนี่ยผมบอกได้ว่ามันจะมีเวลา cooldown ครับถ้าเกิดว่ามีใครตายมาเนี่ยครับมันก็จะนับ cooldown พร้อมกันเลยพอเราเกิดมาเสร็จครับเราก็ลุยกันต่อภารกิจเราคือเราต้องทำลาย city gate ครับตอนนี้มันจะพังและเราบุกทางทุกมุมครับบอกเลยว่าจนมันจะแตกแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อยไปเฟส 2ต่
ภายใน map เนี่ยมันจะมีบอสนะครับ ซึ่งถ้าเราฆ่าบอสเนี่ยมันจะได้ buff ด้วย มันจะมีบอสกอบบินบอสออกฮีโร่เนี่ยแหละ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าบอสเนี่ยมันบวก buff อะไรบ้าง แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีวิ่งเร็วด้วย
กลางบอสตายพี่กลางบอสตาย
เวลาเราได้อยู่เวลาเราได้อยู่เวลาเราได้อยู่ 7 นาที
เยอะไปเยอะไปไม่เป็นไร
เวลาเนี่ยมันจะนับถอยหลังเรื่อยๆครับ เวลาเนี่ยมันจะลดเรื่อยๆครับ ถ้าเวลาหมดก็คือจบ ถ้าเราอยากได้เวลาเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องทำลาย protector ครับ มันก็จะบวกเวลาให้กับเรา หลังจากที่เราเอาชนะได้เนี่ยครับผม เวลามันก็จะบวกให้เลย
บอสตาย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 
เรียบร้อยไปเฟส3ต่อเลยดันไป
หิวกูหิวกูหิวกู
11 นาทีครับระวังนกระวังบั้งไฟดีๆนะครับติด burn นะครับ
ผมกดเบาแล้วดันเลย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 ผมกันซีซีให้แล้วดันเลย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 
กูเห่ากูเห่า
พี่แจ๊คเอาหุ่นมาพี่แจ๊คเอาหุ่นมา
หิวกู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 
วิ่งอยู่พี่แม่งช้าไอ้ที่รอก่อนแป๊บนึง
พอเวลาเราตายเนี่ยถ้าไม่มีพิษชุบก็ต้องกลับมาเกิดครับแต่ว่าพีชในเกมเนี่ยชุบนานมาก delay เป็นนาทีคือแม่งตายนานมากครับบางทีแม่งตายเกือบ30วิครับก็มานั่งรอดูสกอร์ตอนนี้เราบุกถึง gate ในแล้วครับเป้าหมายต่อไปคือทำลาย Emperium ฮะ
วางพิษวางพิษวางพิษพ่นดิพ่นดิ โดดดิสับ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 ดิ
อยู่ในวงคนเยอะ
เอาไม่ดิ
ทุกคนต้องมายืนตรงวงครับ ถ้าเกิดเรายึดวงตรงนี้สำเร็จเนี่ย เราจะได้จุดเกิดตรงนี้ครับ เนี่ยก็ต้องมายืนตรงนี้ครับ ตอนนี้คะแนนเรานำ74 คะแนนแล้ว คือถ้าเรายึดไอ้วงเมื่อกี้ได้นะครับ เวลาเราเกิดเนี่ย เราจะไปเกิดวงนู้นเลยครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้เรายังยึดไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาเกิดที่ฐานก่อน จนผมไปเติมครับ ในที่สุดเราก็ยึดได้ครับ 100% เป็นจุด respawn point ภารกิจต่อไปก็คือไปยึดหินกิวแล้วครับ แต่ประเด็นคือตรงเนี้ยถ้าเกิดอีกฝั่งมายืนเพื่อยึดแต้มก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องทิ้งคนไว้ด้วย ข้อดีคือศัตรูก็จะไปเกิดตรงหินแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะเกิดใกล้กับปราสาทหินแล้ว รอบนี้เรามารวมตัวครับ เตรียมบุกห้องหินกันเลยครับ เป้าหมายคือหินกิว
ไล่เข้าไปไล่เข้าไป
ไออินโดพวกกูชาวไทยมาแล้วพวกกูชาวไทยเรารักกัน
ความยากในการบุกตัวนี้คือมันจะมีหุ่นนะครับ คือถ้าเราไม่มีหุ่นเนี่ยเราจะบุกยากมากๆครับในเกมเนี่ยมันจะมีหุ่นตัวใหญ่ๆที่มาช่วยเราตีด้วย เราต้องรักษาหุ่นตัวนั้นไว้ดีๆเลยฮะ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องมีหุ่นแล้วครับ เราใกล้ห้องหินสุดๆ
แล้วก็ไป
ดันเลยดันเลย
ดันไป
พี่แจ๊คเอามาพี่แจ๊คเอาหุ่นมาพี่แจ๊คเอาหุ่นมา
ดัน ไป
เอาหุ่นพี่แจ๊คเอาหุ่นมา
เอาวนมา นิดเดียว
ตอนนี้หินอีกฝั่งหนึ่งลดไปประมาณข้อหนึ่งแล้วครับเหลืออีก2ข้อแต่แม่งตีไม่ได้ครับแม่งเกิดมาเยอะจัดแล้วตอนนั้นเนี่ยผมจะตุยครับเลยต้องถอยก่อนทุกคนลองสังเกตหุ่นดูครับผมบอกแล้วว่าไอ้ตัวนี้แหละโคตรแรง
ยื้อไว้
เห็นหุ่นเห็นหุ่นหุ่นหุ่นตีหุ่นมันดิตีหุ่นโอ้โหเฮียหุ่นแม่งโคตรแรง
ตอนนี้เนี่ยแคมป์เรายังไม่โดนยึดครับพอเราตายแล้วก็ไปเกิดแคมป์ใกล้ๆครับแต่เวลารอเห็นไหมทุกคนรออีก24วิแต่ไปแก้เพื่อนเขาวิ่งไปแล้วผมก็ต้องรอเราพยายามจะบุกมาเรื่อยๆครับแต่บุกไม่ไหวผมพยายามลองเดินดูในปราสาทดูว่ามันมีทางไหนที่มันเข้าไปได้ไหมครับนี่หัวหน้าอยู่ข้างหน้าผมเลี้ยวขวาไปเลยครับฉีกไปเลยครับหัวหน้าน่าจะเดินไปตุยแล้วนี่ผมมาทางลัดและประเด็นคือผมลืมสังเกตครับว่าที่ผมมาแม่งฐานเกิดครับโอ้โหแม่งอย่างเยอะเลยตามตูดกูมาแต่เป้าหมายของผมมันไม่ใช่คนไงมันคือหินไงผมพุ่งไปเลยแต่คือกูแตกจนสุดท้ายครับเวลาหมดครับบุกไม่ไหวฮะคือแม่งบุกยากจริง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ GG คุณเกมคุณเกมสุดยอดสุดยอดถือว่าซ้อมถือว่าซ้อม
เราแพ้
5 4 3 2 1 ไปมาแล้วเตรียมรับแรงกระแทก
กูยิงละ โอ้ป้อมนี้ดีกว่าตั้งก่อน ตั้งก่อน มา ขึ้นมา
ขวานะขวา
ขึ้นดิ ยิงแม่งก่อน ยิง
หุ่น
แม่ง โดนกู โอ้ยโคตรจอยครับทุกคน แม่ง
รอบนี้เราไปฝ่ายป้องกันแล้วผมเริ่มเป็นงานแล้วไงผมยิงปืนใหญ่รัวๆแล้วแม่งไอ้ที่เป็นกระจุกเนี่ยโดนผม
เฮ้ยมันขึ้นขวาแล้วมันขึ้นขวาแล้วมันบุกขวาแล้วเพื่อน แย่แล้วมันบุกขวาแล้ว มันบุกขวาแล้วเพื่อน
ทีเนี้ยผมเพิ่งตายไว้แล้วแม่งรู้ว่าทีมกันแม่งเดินบ้านโคตรไกลเลยทุกคนลองดูดิว่าผมเดินจากหน้าปากซอยไปท้ายซอยเลยกว่าจะไปถึงป้อมสถานการณ์ตอนนี้
สถาน
city gate ใกล้จะแตกแล้วฮะตอนนี้แนวหน้าแตกแล้วครับต้องอพยพก่อนครับเราจะไปตั้งโซนกันที่โซนบอสกันทุกคนเห็นบอสไหมครับเนี่ยเราต้องสู้โซนเนี่ย
ไอ้เหี้ยขวามาแล้ว กูใส่รอก่อน ควันมันไม่สนใจเลยมันวิ่งอย่างเดียวเลย กูควันอยู่กูควันอยู่กูควันอยู่ กูพ่นกูพ่นกูพ่น เฮ้ยมาโอ้โหกลางเต็มเลยกลางเต็มเลยกลางเต็มเลย โอ้โหแล้วบุญนาแกน
ตอนนี้ผมอยู่ที่7ครับเป้าหมายของผมคือกันประตูขวาครับทุกคนดูประตูขวาแม่งโคตรเยอะเลยฮะผมพยายามต่อต้านกองกำลังเกาหลีคำซึมิดาอยู่ที่เราเจอตอนนี้เราเจอแก๊งเกาหลี
กระทืบกระทืบกระทืบ กูยากระเด้งเลย โอ้ยโอ้โห ตาย26 วิ 10 วิ โอ้ย Let's go victory
รอบนี้เราเป็นฝ่ายชนะครับเราป้องกันเกาหลีได้ต่อไปที่เราจะไปเจอเนี่ยเราจะไปเจอกับอินโดฮะแต่ก่อนเราจะไปแก้มือเดี๋ยวผมขอไปฉี่ก่อนไหมคือปวดฉี่มากเลยโอเคกลับมาต่อกันครับนี่ก็คือสกอร์ภาพรวมที่เราสู้กันไปเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เราสู้กับทีมเกาหลีฮะเราเป็นฝ่ายกันชนะไปครับแมตช์ไทยเวทอินโดทีนี้เราจะต้องเลือกให้ได้เป็นฝั่งป้องกันครับเพราะว่าป้องกันเนี่ยมันกันบ้านง่ายกว่าเราก็ต้องทอยเต๋าก่อนเลยครับมาถึงเนี่ยไทยเราทอยได้3ครับทีนี้ต้องมาลุ้นว่าอินโดเนี่ยทอยให้ได้น้อยกว่าเราครับเพื่อเราจะได้เป็นฝ่ายเลือกปรากฏว่าอินโดเนี่ยทอยได้1แต้มครับทีนี้หวานเจี๊ยบเลยครับทางทีมไทยเราเลือกฝ่ายป้องกันรอบนี้เราเป็นงานและผมถือปืนใหญ่ยิงรอเลย
ทีม แมตช์ต่อ ครับ ไอ เอง
2 1 ไปลุยไปเอาคืนกันไป
ยิงเลยครับผม กระสุนลง ตั้งครับผม ตั้งครับติดตั้งครับเร็ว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 
ขวาเยอะหุ่นปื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 น
ขึ้นขึ้น มาผมกะรอเลยผมยิงรอเลยแม่ง
ผมบอกว่าปืนใหญ่ผมเสิร์ฟอินโดทุกดงครับไม่ต้องห่วงแต่พอยิงไปสักพักหนึ่งอินโดแม่งเริ่มเข้ามาใกล้ประตู gate แล้วครับผมก็เลยต้องเลิกยิงก่อนครับเตรียมไปกระโดดฟัน แต่เป็นอะไรตายไม่รู้ครับโคตรงงเลยผมไปเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ในอินโดบุกเข้ามาประตู gate เราแล้วครับเราต้องไปปกป้อง protect ชั้น2ครับและมีคนรายงานว่าอินโดไม่มาตรงกลางอย่างเยอะครับผมก็เลยมาช่วย
กูมากูมากูโดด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 แล้วกูควงแล้วกูโดดต่อแล้วกูฟัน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 แล้วกูแตก แล้วกูเกิดแล้วกูเกิด บับกูบับกูบับกูบับ5 วิ5 วิรอโดด5 วิรอโดด
แอดไปเคลียร์กลางข้างหลังเลยมีป้อมตรงกลางข้างหลังเลย
พ่นไฟกูพ่นไฟ
สถานการณ์ตอนนี้เริ่มไม่ดีครับชาวอินโดแม่งบุกซ้ายบุกขวาเต็มไปหมดแล้วครับประตูแตกจนตอนนี้เนี่ยเราต้องถอยล่นมาอยู่แนวกันชั้นในแล้วครับแล้วผมก็ติดตั้งปืนใหญ่ครับรอยิงผมก็กำลังเล็งอยู่ว่ามันจะเข้ามาตอนไหนสักทีว่าปรากฏว่าไม่มี assassin ที่ไหนรู้มาฟันปืนใหญ่ผม แม่งกว่าจะรู้ตัวแม่งปืนใหญ่กูแตกแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับปืนใหญ่เราเยอะมากผมก็ตั้งได้ต่อตอนนี้เวลาจะหมดแล้วครับชาวอินโดน่าจะบุกเราไม่ไหวแล้วครับเพราะเราแม่งเข้มจัดแต่ก็อย่าประมาทครับตอนนี้แม่งอยู่บน gate เราเต็มเลยฮะ
กูโดดกูโดดกูโดด กูโดดกูปันกูปัน กูโดดต่อ กูแตก
เหลือเวลาอีก28นาทีครับปรากฏว่าแม่งยึด gate เราได้ครับและแม่งกำลังจะมาบุกห้องหินแล้วครับตอนนั้นเนี่ยเหลืออีก24วิครับพวกคนแม่งเกิดมาแล้วบอกเลยว่าเราต้องกันหินนี้ให้ได้ครับไม่งั้นบอกเลยว่าเราแพ้แน่ผมเนี่ยรีบวิ่งไปเลยครับบอกเลยว่าถ้าเจอกองดงใหญ่ผมกระโดดแน่ครับผมจะสกัดกั้นดาวรุ่ง
มงแม่งดีเหี้ย7 วิ7 วิกูตันอยู่กูตันอยู่ จะมามาลาจันไอ้1 0เย้ โอ้โห เฮียโคตรตึง
ตอนนี้เราชนะไป2ทีมแล้วนะครับชนะเกาหลีแล้วก็ชนะอินโดครับเป้าหมายต่อไปก็คือไปเจอกับทีมที่ตึงที่สุดครับเหลืออีกหนึ่งประเทศทุกคนลองเดาซิว่าเป็นประเทศอะไรเป็นประเทศผู้ผลิตเกมเปล่าก็ไม่รู้ครับบอกเลยว่าไต้หวันผมบอกเลยว่าเขาไม่ไหวกับไทยหรอกเพราะว่าเกาหลีเราก็ตบมาแล้วครับแต่ประเด็นคือแม่งถอยได้ตอนนี้สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วฮะเราต้องถอยให้ได้เท่ากันเพื่อเราจะเลือกเป็นฝ่ายป้องกันแต่เราได้5
แต่ผม 6 ตอนนั้น
ก็แบบว่าเฮ้ยจะไหวปะวะแม่งเอ้ยปรากฏว่าทีมไต้หวันเลือกทีมโจมตีครับโอ้โหและเราเพิ่งชนะมา2แมตช์เป็นทีมป้องกันการที่เขาเลือกโจมตีเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะมีทีเด็ดอยู่ครับเพราะเขาน่าจะชนะโจมตีมา2แมตช์
จะเริ่มใน
ยิง 5
4
ยิง
เนี่ยไปดียิงแล้ว
3 2 1 ไป
เปลี่ยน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 
ลุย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 
มันออกขวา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 หุ่นยนต์อยู่ขวาหุ่นยนต์อยู่ขวา
ลองฝึกอันนี้ดิไม่เคยใช้เลยว่ะ
อย่างที่ผมบอกไปครับทีมไต้หวันเนี่ยชนะมาน่าจะเป็นงานครับและแม่งเป็นงานจริงครับแม่งไปแอบอยู่หลังป้อมครับคือมารอรถไถมาครับมันจะได้ไม่เสียตัวฟรีเทคนิคพี่เขาเยอะจัด
แอบหรอมึงแอบหรอ นี่ไง
ใจเย็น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 
เฮ้ยมันแอบหลังป้อมว่ะมันเป็นงานว่ะไอ้ไต้หวันเป็นงานว่ะ
ผมเห็นท่าไม่ดีแล้วครับบอกเลยว่าปืนใหญ่แม่งยิงไม่ทันใจครับผมเลยต้องลงไปดาบไปฟาดฟันเพิ่มแต่ปกติผมอยู่ข้างบนครับเอาจริงๆคือลงมาเก็บ footage ไงอยากรู้ว่าข้างล่างมันเป็นยังไงมั่งวะแม่งโอ้โหลงมาแป๊บเดียวไม่ไหวว่า damage โคตรหนักกูไปยิงปืนใหญ่ต่อดีกว่าไหมเนี่ยเรียบร้อยกูแตกพอผมเกิดมาผมก็เอาปืนใหญ่ยิงก่อนเลยครับตอนนี้มันอยู่บนปราสาทเต็มเลย
ไหม
ไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ไล่เคลียร์เลยไล่เคลียร์
แม่งเกือบตายเกือบตาย
ตีบันไดขวาแล้วดันดันมากลางดันมากลางดันมากลาง
ไอ้พวกข้างล่างนี่แม่งต้องโดนนะไอ้พวกนี้ตั้งป้อมเนี่ยยิงป้อมมันก่อนเดี๋ยวผมต้องเอาป้อมปืนเรายิงที่มันก่อน
ลงมากลางลงมากลางลงมากลาง
เฮ้ยป้อมแตกแล้ว
สามตัวเลยสามตัวเลยขอหน่อยใครตายเข้าจุดเกิดใครตายเข้าจุดเกิดใครตายเข้าจุดเกิด เข้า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  ในป้อม ใน เรียนข้างใน ไหวอยู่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  อย่าโลกอย่าโลกอยู่ในหินอยู่ในหินอยู่ในหินค่อยๆดันค่อยๆดันโซนมาค่อยๆดันโซนมา
บอสอยู่มันเก็บบอสอยู่พี่ตอนเนี้ย
โอ้สวย
ที่นี่ตีหินอยู่ใช่แอด
ดันออกมาตี เจ็ดตี เอาจุดเกิดนะ
ผมว่าเขามั่นใจทีมบุกจริงๆครับเพราะตอนนี้เขาบุกจะมาถึงปราสาทในแล้วครับเวลายังเหลือเยอะเลยฮะเขามายึด gate ในเราแล้วครับตอนนี้เราก็ต้องไปยึด gate กลางคืนครับไม่งั้นเราจะเสีย point ตรงนี้แล้วเขาก็จะเกิดมาบุกฐานเรารัวๆทางฝั่งเราก็ยิงปืนใหญ่รัวๆครับทางฝั่งเขาก็ยิงปืนใหญ่เหมือนกันครับเพราะหลังจากที่ผมตายเนี่ยผมเกิดมาผมเจอแม่งวางปืนใหญ่ผมก็เลยแม่งไปทำลายแม่งก่อนเลย
เราเครื่องมันก่อน กูตันไม่โดน
สถานการณ์ตอนนี้เราเริ่มกลับมาปกติแล้วฮะผมกลับมาตำแหน่งเดิมครับ position ผมอยู่ประตูขวาครับทีนี้ประตูกลางแม่งโคตรเดือดเลยผมก็เลยต้องยิงปืนใหญ่ไปช่วยประตูกลางแต่พอมันรู้ว่าบุกประตูกลางไม่ไหวแม่งก็จะเริ่มมาประตูขวาครับแต่ประตูขวาผมอย่างเมมครับผมยิงปืนใหญ่นกไฟรัวๆเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับประตูไหนโดนแล้วก็
เราก็
rotate ไปจนตอนนี้เวลาเหลือ2นาที58วิแต่ไต้หวันเนี่ยบุกเข้ามาประตูในเราได้แล้วฮะเรา
ตั้งต่อกูตั้ง บะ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 อุ้ยกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกช่วยกูด้วย กูเปลี่ยนป้อมกูเปลี่ยนป้อม ตั้งป้อมแบบชำนาญกูตั้งป้อมแบบชำนาญจัดตอนนี้ ตั้งป้อมต่อ เฮ้ยโอ้โหเอาป้อมกูอีกแล้วไอ้พวกที่นี่ หลายทีแล้วนะพวกมึง แล้วผมตั้งต่อแบบไม่สนใจใครปึ๊บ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  แล้วผมขึ้น แล้วผมยิง บะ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  บะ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  ซ้ายมาวะเฮียซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาจุดเกิดจุดเกิด
กลางเข้าอีกเว็บนึง สองชุดนะสองชุดนะระวัง
เอาแคนนอนเอาแคนนอนเอาแคนนอน
ขอยิงทีนึงขอยิงทีนึงก่อนเฮียจะแตกแล้ว ไม่เป็นไรแตกไม่เป็นไร
ใครเกิดมาจุดเกิดใครเกิดมาจุดเกิด
จุดเกิดมาจุดเกิดมากูโดด
เคลียร์แคนนอนมาจุดเกิดตั้งแคนนอนตั้งแคนนอนเคลียร์แคนนอนมันเคลียร์แคนนอนมันเคลียร์แคนนอนมันพี่แจ็คพี่แจ็คขอหุ่นหน่อยพี่แจ็คขอหุ่นหน่อย
ใส่กูใส่กูใส่กูใส่
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่อยู่ข้างในมันอยู่ใน
พาลาดินดัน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 
40เดียว
พาลาดินดันพาลาดินดัน
50 วิ
เอา
ไอ้เหี้ย all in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  ไอ้บางอาจัน ยิง ยิงแม่งให้หมด30 วิ30 วิ เฮ้ย ไล่ต้นไล่ต้น ตัน5 วิ เย้ เอาเรื่อง เฮียไทยแลนด์อย่างตึง
สุดยอดสุดยอด
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Guild Wars Ragnarok 3 ครับผมบอกได้ว่าเป็น Guild Wars ที่มันเหมือนกันนะฮะตอนนี้ตัวเกมยังไม่เปิดนะครับอันนี้เป็นตัว test เฉยๆที่ผมได้มาลองเล่นกันจริงๆผมยังมีคลิป Ragnarok อีกนะครับถ้าใครอยากจะดูว่าบรรยากาศภายในเกมเป็นยังไงเนี่ยผมทำคลิปตอนเปิดตัวเอาไว้นะฮะสามารถไปรับชมกันได้นะครับเป็นคลิปนี้เลยนะฮะผมเล่น Ragnarok 3 ครั้งแรกครับเป็นช่วง test แต่ช่วง test เนี่ยมันยังไม่มี skill แล้วมากก็ไปดูบรรยากาศได้เลยนะครับคลิกลิงก์นี้ได้เลย